ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องสำหรับ unbox งานหนังสือ Luckpim นะครับมาดูซิว่าผมสั่งอะไรไปบ้าง นี่ครับ ชิ้นแรกก็คือของแถมนะครับ ของแถมนี้ก็จะได้ก็ต่อเมื่อซื้อหนังสือของสำนักพิมพ์ Luckpim นะครับครบ500 บาท ถ้าซื้อครบ 1,000 ก็จะได้เป็นแฟ้มนะครับถ้าซื้อครบ 1,500 ก็จะได้เป็น ปลอกหมอนนะครับส่วนผมใช้ซื้อประมาณเกิน500นะครับก็เลยได้ปฏิทินมาแทน ครับ ต่อมาก็มาดูส่วนของหนังสือครับ โอเคนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือ เรื่องนี้นะครับ พี่โจวันพอยต์นะครับปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าโหดนะครับเหมือนเป็นนักเลงแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากนะครับจิตใจดีแบบ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
โอเคครับเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องต่อไปก็คือ เกมลูกเต๋ายมทูตนะครับ เกมลูกเต๋ายมทูตจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่ง ที่บังเอิญเจอลูกเต๋า และลูกเต๋านั้นมียมทูตอยู่นะครับซึ่ง การที่ทอยลูกเต๋าได้หน้าอะไรก็จะได้สิ่งที่ปรารถนาแตกต่างกันไปแต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างนะครับ จะลักษณะคล้ายๆ Death Note นะครับเพราะ Death Note มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่ามีหนังสือแล้วก็มียมทูตใช่ไหมครับแต่นี่เป็น ลูกเต๋านะครับแล้วก็แถมยมทูตมาด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อ่านเล่มแรกทีนะครับซื้อมาเอาไว้ก่อน ข้างหลังก็จะประมาณนี้โอเคครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องนี่ สาวลืมแว่นแสนละมุนรักนะครับ แต่ทำไมรู้สึกคำว่าแว่นมันเบอร์หรือว่าเป็นปกติอยู่แล้ว สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมคำว่าแว่น ถึงเบอร์นะครับเพราะมันเป็นกิมมิคของเรื่องนี้นะครับที่นางเอกมองไม่ชัดยังไงล่ะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ โอเค เรื่องของสาวลืมแว่นนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เด็กชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาแอบชอบอยู่แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาชอบลืมแว่นเพราะเขาสายตาสั้นมากก็จะเป็นเรื่องรักๆวุ่นๆ ตามสไตล์ วัยรุ่นจีบกันนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง ขบวนการกำมะลอนะครับอันนี้เป็นเล่มที่2นะครับ เป็นผู้แต่งเดียวกับ ผู้แต่ง เจ้าสาวของผมเป็นแฝด5นะครับ แล้วก็มังงะฉบับนี้จะไม่ใช่เป็น love comedy นะครับอาจจะกล่าวถึงผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ เป็นลูกกระจอกถ้าให้พูดถึงก็เหมือนกับพวกขบวนการ5สีครับแต่พระเอกเป็นพวกกีกี้ครับที่ไม่ใช่เป็นบอสใหญ่ครับ ก็ได้มาสู้กับเกี่ยวกับพวกขบวนการ5สีซึ่งอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นนางเอกส่วนเนื้อเรื่องผมก็ไม่ค่อยรู้ละเอียดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงครับ ต่อมาก็คือ ชังกรีล่าฟอนเทียนะครับหรือ
เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพ
นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คนเล่นเกมนะครับคล้ายๆ Sword Art มั้งครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นคนชื่นชอบเกมขยะเกมขยะในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเกม RPG ที่มันเล่นยากๆหรือว่า เกมห่วยๆที่ผู้เล่นไม่สามารถเล่นปกติเล่นได้ครับแต่อันนี้คือเกมเทพแบบว่าผู้เล่นก็สามารถเล่นได้แบบว่ามีสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เล่นเยอะอะไรอย่างนี้พระเอกก็เลยมาลองเล่นดู แล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับ ต่อไปก็เรื่องนี้นะครับ Sakamoto Day นะครับ Sakamoto Day ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ วันๆของอดีตนักฆ่านะครับที่ผ่านตัวมาเป็น แคชเชียร์นะครับ เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเพื่อดูแลลูกเมียนะครับ ออกจากราววงการนักฆ่าเพื่อมาดูแลลูกเมียเป็น พนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็ถ้าดูๆไปแล้วหน้าตาของพระเอกนี่จะคล้ายๆอาจารย์อันไซจากสแลมดังนะครับ ส่วนพระรองที่ผมทองนี่ผมก็นึกถึงพระเอกเรื่อง Full Metal Alchemist นะครับหรือเอ็ดเวิร์ดเอริกนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอติดตามรีวิวนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่อง คุณวายร้ายกับวันหยุดสบายๆของเขานะครับ ก็น่าจะคล้ายๆเรื่อง น่าจะคล้ายๆเกี่ยวกับไอเดียเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับขบวนการเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ จะพูดถึงเกี่ยวกับ ตัวร้ายนะครับคือ เป็นบอสของพวกตัวร้ายของขบวนการห้าสีเหมือนกันแต่ จะเป็นเรื่องราวแบบวันๆของวายร้ายที่ไม่ได้ทำงานเป็นวายร้ายก็งี้แหละ ประมาณว่าปกติเขาเป็นอาชีพวายร้ายจะต้องมาครองโลกใช่ไหมครับแต่ว่า เมื่อวันหยุดของเขาของวายร้ายเขาจะไปทำอะไรก็สามารถไปตามติดซื้อมาอ่านได้ครับสามารถไปตามติดชีวิตของเขาได้ว่า วันๆของวายร้ายทำอะไรบ้าง โอเคครับ หนังสือที่ผมซื้อมาก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ บางเล่มก็จะบางนะครับ เนี่ย เล่มบาง จะมีทั้งหมด3เล่มที่ผมสั่งมานะครับ เมื่อเทียบกับเล่มหนาบางเล่มเนี่ยเห็นไหม เล่มจะ แตกต่างกันแต่ขนาดราคาเท่ากัน อย่าง สกาโมโต้ก็ได้ครับเทียบกับลูกเต๋ายมทูต ลูกเต๋ายมทูตก็เยอะกว่านะครับหมายถึงความหนานะครับ ไม่รู้เขาวัดด้วยอะไรเหมือนกัน เอาเป็นว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox สำหรับงานหนังสือ Luckpim นะครับ ก็หนังสือ Luckpim ในรอบนี้ผมก็ซื้อหนังสือประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมจะมารีวิวให้ฟังสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ